ครับสวัสดีครับชาวแคมปิ้ง NOD แคมปิ้ง ครับ นี่บรรยากาศนะฮะ วันนี้กำลังจะ ย่าง เนื้อนะเนื้อ เห็นป่ะครับ เนื้อหมัก ก็ อันนี้ยำ ลูกชิ้นนะครับ อันนี้จะลองเตาใหม่นะ เนี่ยเตาย่างเกาหลีเนี่ย ตอนนี้น้ำมันจะหยดในข้างๆนะจะใช้ไม่ใช้น้ำมันนะ จะลองดูนะฮะ ก็ซื้อมาโต๊ะ ครับโต๊ะ นะ แล้วก็น้ำจิ้ม นะครับ กระติกเรามาลองแล้วนะครับ บรรยากาศ นี่มีหลายเต็นท์เลยนะกลาง ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ งั้นก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับบาย